และเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2558 สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปีนี้นะคะ เป็นเกษตรกรที่เพาะพันธุ์ปลาดุกบิ๊กอุยเพื่อจำหน่ายค่ะ ซึ่งใช้เวลาในการสะสมประสบการณ์มากถึง 18 ปีด้วยกันจนประสบความสำเร็จ ปัจจุบันเขามีเครือข่ายในการเพาะเลี้ยงกว่า 38 ราย อีกทั้งยังมีศูนย์กระจายสินค้าทางภาคอีสานอีกด้วย รายละเอียดเป็นยังไงไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
โรงเรือนเพาะพันธุ์ปลาดุกบิ๊กอุย บ่ออนุบาล และบ่อดินสำหรับเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุย บนเนื้อที่ 71 ไร่ เป็นของนายสำเภาเกาะกาเหนือ อายุ 46 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ที่ผันตัวเองจากพนักงานบริษัทเอกชน มาใช้ชีวิตเกษตรกรเต็มตัว หลังจากประสบปัญหาฟองสบู่แตกในปี 2540โดยเริ่มต้นจากศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์และอนุบาลปลาดุกบิ๊กอุย และตัดสินใจเริ่มเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยครั้งแรกเพียง 2-3 บ่อเพียงเท่านั้น แต่หลังจากนำผลผลิตไปขายพบว่ามีรายได้ดี จึงขยับขยายพื้นที่เพาะเลี้ยงจนกระทั่งปัจจุบัน มีพื้นที่รวม 71 ไร่ จำหน่ายลูกพันธุ์ปลาดุกบิ๊กอุยมากกว่า 10 ล้านตัวต่อเดือน นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรเครือข่ายฝ่ายเลี้ยงถึง 38 ราย โดยทั้งหมดจะนำพันธุ์ปลาพร้อมวิธีการเลี้ยง การดูแล การแก้ปัญหาการเกิดโรคระบาด รวมไปถึงเทคนิคต่างๆ ให้กับเกษตรกรผู้เข้าร่วมเครือข่าย
เริ่มแรกเราก็เพาะเองเลี้ยงเอง เกษตรกรในพื้นที่ก็ยังติดตรงที่ว่าไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมๆนะฮะคือทำนาประมาณนั้น ทีนี้ หลังจากที่เขาเห็นเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเขาก็เลยเข้ามาศึกษาหาความรู้แล้วก็ทีนี้ ก็เลยมาขอเป็นเกษตรกรเครือข่ายเริ่มแรกก็มีอยู่6ราย เราก็ช่วยออกเรื่องทุนอะไรให้ พอ อยู่6รายเนี่ยประสบความสำเร็จมีอยู่มีกินดีขึ้นก็เริ่มเพิ่มเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อย
สำหรับฟาร์มของนายสำเนานั้นเป็นระบบปิดแบบหมุนเวียน โดยภายในฟาร์มมีการบำบัดน้ำเสียจากบ่ออนุบาลลูกปลาดุกบิ๊กอุยอย่างเป็นระบบด้วยวิธีชีวบำบัด จากนั้นจึงนำน้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้วกลับมาใช้ โดยไม่มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเด็ดขาด ส่วนการแก้ไขปัญหาโรคปลาในการอนุบาลลูกปลาดุกบิ๊กอุย จะมีการปรับสภาพน้ำและสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมหลีกเลี่ยงการใช้ยาและสารเคมีที่มีผลตกค้างในตัวสัตว์น้ำหรือเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม จากความมุ่งมั่นทุ่มเททำฟาร์มปลาดุกบิ๊กอุย รวมถึงเผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีต่อเกษตรกรจำนวนมาก ทำให้ปี 2558 นี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพเพาะสัตว์เลี้ยงน้ำจืด
ก็รู้สึกภูมิใจนะฮะที่ทางกรมประมงให้เกียรติเรานะครับ เห็นความสำคัญของเกษตรกร ฮะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่กรมประมงเล็งเห็นก็คือความที่เราทุ่มเทให้กับ สิ่งยังไงสาธารณชนนะครับ
และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำอาชีพ จนประสบความสำเร็จสร้างรายได้ให้กับครอบครัว รวมถึงสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้กับเกษตรกรหรือชุมชนอื่นๆ ได้เป็นอย่างดี